นี่เราจะพามารีวิว Kerestase Genesis เป็นแชมพูและก็ทรีทเมนต์นะคะ มาสระให้ทุกคนดูเลยว่าหลังใช้ครั้งแรก สภาพผมจะเป็นอย่างไร
เธอนี่คือสภาพผมเขาเอง อย่าเรียกว่าสภาพผมเสียเลย เกิน มันเกินคำว่าเสียมาไกลมาก เอาจริงถ้าหัวโล้นได้คือโล้นไปแล้วนะ
ทุกคนนี่แค่สระ บ้าบอมาก แค่สระยังไม่ได้มาร์กเลย ผมแบบนุ่มมาก ต่อมานะเราก็จะมามาร์กกันเลยนะคะ มาร์กคือก็เข้มข้นมาก
กลิ่นหอมมากๆด้วยค่ะ
เอามาร์กไว้สิบนาทีแล้วมาเจอกันตอนล้างออกจ้ะ
A few moments later.
ทุกคนเคยเห็นในโฆษณาป่ะที่เขาจะแบบว่าทำผมให้มันแบบ เด้งดึงแบบเนี้ย อันนี้ชีวิตจริงค่ะ ขอร้องล่ะเอินคืนชีพ
เธอขณะล้างผมอยู่นั้นก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น พระเจ้าเต็มเต็มเลยค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้ช็อต feel มาก ฉีดน้ำโดนกล้องนะดิฉันแบบ โอ๊ย my god เป็นการรีวิวที่แบบเสี่ยงมากนะคะ เดี๋ยวโซจะไปทำผมแล้วมาดู finish look กัน
หลังใช้ครั้งแรกนะที่สัมผัสได้เลยเต็มๆก็คือผมนุ่มมาก ถึงแม้เรื่องน้ำหนักมันยังไม่ได้ก็เถอะ เพราะว่าผมโซมันเสียเกิน